ลงมาที่บ้านเราบ้างว่าแล้วถ้าเราลงมาดูในเรื่องของตัวผลประกอบการ นะครับกับตัวงบการเงินนะครับในสัปดาห์นี้และในวันนี้เรามองยังไงนะครับเรื่องแรกขอมาที่ตัวศรีตรังก่อนนะครับสองแม่ลูกนะครับที่มีการรายงานผลประกอบการออกมาซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะอ่านแล้วแบบงงๆนิดนึงว่าสุดท้ายแล้วมันดีหรือมันไม่ดีนะครับมากันที่ตัวศรีตรังนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผลประกอบการของตัวศรีตรังออกมาเนี่ยดีมาก นะครับแต่ว่าถูกฉุดนะครับจากตัวลูกนะครับหรือว่าตัวศรีตรังโกลฟหรือว่า STGT ที่คาดการไว้ว่าจะกำไรเอ่อตอนแรกคาดการไว้ว่าจะกำไรประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับแต่ว่าออกมาลบยี่สิบสองล้านนะครับทุกทุกคนก็คงแบบตกใจกันว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนะครับเอ่อต้องบอกก่อนนี้ครับอย่างนี้ว่ายอดถุงมือยางเนี่ยโตมาประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ quarter on quarter ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ year on year ส่วนราคาเนี่ยเนื่องจากตัว เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยก็ลบลงไปประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ Q on Q แต่ประเด็นสำคัญเลยเนี่ยมันมีการเหมือนกับเป็นการโดน เอฟ เอ็กซ์ นะครับที่บาทมันแข็งถุงมือยางเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่ได้ใช้ในประเทศมันเป็นการส่งออกนะครับแล้วในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันเจอบาทนะครับที่มันมีการแข็งค่านะครับอย่างมีนัยสำคัญในช่วงไตรมาสที่ผ่านมานะครับออกจากบริเวณประมาณ สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด เนี่ยในช่วงไตรมาสสองเนี่ยลงมาอยู่บริเวณประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสาม แน่นอนครับสมมติว่าคุณมีการ inventory ของคุณนะสมมติว่าเป็นเป็นดอลลาร์ inventory ของคุณนะสต็อกคงคลังของคุณเป็นดอลลาร์เนี่ยสมมติว่ามันอยู่ตอนสามสิบหกเนี่ยต้นทุนของคุณอยู่สามสิบหกแต่พอเวลามันลงมาสามสิบสามเนี่ยมันเจอ loss กระจายเลยถูกไหมถึงแม้ว่าขายได้แต่ inventory ของคุณเนี่ยมันโดน mark มาประมาณเกือบเกือบสามบาทเลยเป็นหนึ่งในเหตุผลที่มาว่ามันมีการ mark loss นะครับ cost of goods sold stock inventory ของเขาเนี่ยก็บวมขึ้นมานะครับเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้มีการกด margin ลงมาจาก สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ลงไปเหลือประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับก็ทำให้งบมันผิดคาดนะครับซึ่งตรงนี้มันก็สะท้อนผ่านมาที่ตัวศรีตรังนะครับมันมันก็สะท้อนผ่านไปตัวศรีตรังเพราะว่ามันมีการคอนโซลเข้ามาแต่ว่าถ้าเราไม่นับเรื่องของตัว mark loss ของตัวศรีตรังโกลฟเนี่ยต้องบอกว่าตัวศรีตรังเนี่ยทำได้ค่อนข้างโอเคเลยนะผมใช้คำนี้นะครับว่าทำได้ค่อนข้างโอเคแล้วก็ออกมาดีกว่าที่คาดการไว้ด้วยนะครับโดยถ้าเรานับเฉพาะในฝั่งของตัว core operation ของศรีตรังเนี่ยออกมาสูงถึง เก้าร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาทนะครับส่วนตัว net เนี่ยต่ำกว่าที่คาดการไว้ก็คือ ห้าร้อย ซึ่งก็นับตัว core นะครับ core เนี่ยโตสามเกือบเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ Q on Q เกือบเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ year on year เอ้ยโทษทีขออภัยนับเฉพาะตัว core นะครับที่ออกมา เก้าร้อยเก้าสิบห้า ล้านเนี่ย สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Q on Q สี่ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ year on year แต่ถ้านับตัว net มันเจอ effect ของตัวศรีตรังเนี่ยมันก็เลยส่งผลกระทบให้กำไรต่ำกว่าที่คาดการไว้ซึ่งถ้าคุณไปดู bottom line เนี่ยคุณจะตกใจแต่ถ้าเราลงมารายละเอียดมาดูในไส้ในของตัวศรีตรังนะครับต้องบอกว่าหนึ่งนะครับยอดขายตัว เอ็น อาร์ หรือว่า Natural Rubber เนี่ย volume เนี่ยโต สิบหกเปอร์เซ็นต์ Q on Q ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วในฝั่งของตัว National Rubber เนี่ย margin ปรับตัวขึ้นมาเกือบเกือบหนึ่งร้อย basis point นะครับจาก สิบเอ็ด ขึ้นมาบริเวณประมาณเกือบเกือบสิบสองนะครับซึ่งนับตรงนี้นะครับ อี ยู ดี อาร์ เนี่ยไตรมาสสองเนี่ยแทบจะยังไม่ค่อยมีนะครับอยู่ประมาณพันกว่าตันเพราะมันเพิ่งเริ่ม ส่วนไตรมาสสามเนี่ยทั้งไตรมาสเนี่ยมันโตขึ้นมาบริเวณประมาณ หกหมื่นสองพัน ตัน จากประมาณ หนึ่งพัน ตันในช่วงไตรมาสสองขึ้นมาเป็นประมาณ หกหมื่นสองพัน ตันในไตรมาสสามซึ่งถ้าเราเช็คกับตัวเลขของบริษัทล่าสุดนะครับตัว อี ยู ดี อาร์ ไตรมาสสี่เนี่ยเกือบเกือบ หนึ่งแสน ตันถ้าหารสามไปคือเดือนประมาณ สามหมื่น กว่า เดือนละ สามหมื่น กว่า สาม เดือนก็น่าจะอยู่ประมาณสัก หนึ่งแสน ตันได้ ซึ่งคิดเป็นถ้าสมมุตินะมันคิดเป็นประมาณอ่ะอย่างไตรมาสสามเนี่ย หกหมื่นสองพัน ตันเนี่ยคิดเป็นประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของยอดขาย ซึ่งถ้าเป็น คิว สี่ แบบนี้มันก็จะขึ้น ยี่สิบบวกเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันเป็นแบบนั้น อี ยู ดี อาร์ มันจะเป็นตัวเร่ง จี พี เอ็ม ให้มันขึ้นไปจาก สิบเอ็ด สิบสอง ไปเป็น สิบสาม สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในช่วง คิว สี่ และกำไร และที่สำคัญนะตอนนี้บาทกลับมาอ่อนแล้ว เอฟ เอ็กซ์ อาจจะของศรีตรังโกลฟส์อาจจะไม่ได้มีการ mark เป็นตัว loss อีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยศรีตรังโกลฟส์อาจจะเริ่มดูดีขึ้น แล้วตัวยางธรรมชาติของตัวแม่ก็เริ่มดูดีขึ้นมา ไม่ใช่เริ่มดูดีขึ้นดีอยู่แล้วแล้วดีเพิ่มเติมขึ้นไปอีกนะครับจะมีการประชุมนักวิเคราะห์ในวันที่ สิบเก้า ผมเชื่อว่าหลักๆ คงจะมีการถามเรื่อง เอฟ เอ็กซ์ ของตัวศรีตรังโกลฟส์ว่าคุณ mark กันยังไง แต่ว่านี่มันเป็น non cash item นะครับ ส่วนเรื่องที่ สอง ก็คือ อี ยู ดี อาร์ ที่บอกว่ามันจะ delay แต่ว่าไตรมาสสามมัน หกหมื่น ไตรมาสสี่มันแสนหนึ่งเนี่ยคนจะอยากรู้ว่าไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองปีหน้าเนี่ยมันจะลดไอ้ลดเนี่ยมันลดอยู่แล้ว เพราะว่ามันมีการ delay แต่คนอยากจะรู้ว่าลดลงมาเหลือเท่าไหร่ นะครับ นี่คือเรื่องแรก ส่วนเรื่องที่ สอง ถามว่าแล้วถ้ามันมีการลดลงมาเนี่ยมันจะมีการสวิตช์กลับมาใช้ไอ้ตัวยางธรรมชาติที่ไม่ใช่ อี ยู ดี อาร์ ไหม แล้วมันจะมี demand ที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาจาก supply จาก demand ที่มันหายไปจาก อี ยู ดี อาร์ เน็ตออกมาแล้วมันจะเป็นยังไง ผมว่ามันจะเป็น สอง เรื่องนี้ที่จะมีคนถามในนักวิเคราะห์นะครับ แต่ว่าถ้าถามผมผมคิดว่าวันนี้ถ้าราคามันมีการปรับตัวลงมาจากงบที่มันถูก เอฟ เอ็กซ์ จากตัวศรีตรังโกลฟส์ดึงเนี่ยเรายังมองเป็นโอกาสในการ trading buy ผมเน้นว่าตัวนี้อาจจะไม่ได้ถึง ยี่สิบห้า เหมือนเดิมที่เรา call ขายไปในอดีตที่ผ่านมา ผมใช้คำเดิมเลยนะครับ แต่ว่าผมใช้คำว่ามันเป็นดูจากทรงแล้วนะครับ เผลอๆนะ คนอาจจะไปเล่น ที อี จี เอช ก็ได้นะ หรืออาจจะเล่น เอ็น อี อาร์ ก็ได้นะ เพราะว่ายางกลางน้ำมันดี ถุงมือยางมันจะ drag แต่ว่ากลางน้ำมันดี แล้วแต่ล่าสุดผมลองเห็นประมาณผมผมเห็นนักวิเคราะห์ของมาเลเซียเริ่มออกมาบอกนะว่าเริ่มเห็นการปรับประมาณการของราคาถุงมือยางในมาเลขึ้นนะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง เหรียญนะ แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าเอฟเฟกตรงนี้มันจะส่งผลบวกต่อศรีตรังโกลฟส์มากน้อยแค่ไหนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกลับไปสรุปผมไม่ได้bull ศรีตรังโกลฟส์แต่ผมคิดว่ายางกลางน้ำเนี่ย trading buy ในระยะสั้นๆตรงนี้ได้ นะครับ นั่นก็คือตัวแรกนะครับ ตัวที่สองนะครับผมอันนี้คือตัวแรกก่อนนะตัวผมผมพยายามจะหาหุ้นที่แบบเอ่อเป็นขนาดกลางแล้วก็เป็น trading นะฮะตัวที่สองนะครับ ถ้าใครจำได้นะครับลองย้อนกลับไปตั้งแต่ประมาณช่วงเดือนแปดนะครับเดือนเก้านะครับที่เรามีการ call พระรามเก้าขึ้นมาตอนประมาณ สิบแปด สิบเก้า บาทที่เราบอกว่าเฮ้ยงบ คิว สาม น่าจะดี คิว สี่ น่าจะดี แล้วตอนนั้นเรา call อยู่ สาม เรื่อง เรื่องแรกก็คือสัดส่วนของต่างชาติที่น้อยและจะมากระตุ้นตัว ไอ พี ดี นะครับเรื่องที่สองเราบอกว่าตึก B occupancy rate ยังไม่ได้เต็มนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีความจำเป็นจะต้องมีการลงทุน capex ใหม่ เพราะฉะนั้นถ้ากำไรมันดีมันจะมีปันผลพิเศษนะย้อนลองมองย้อนกลับไปนะตอนเรา call กันขึ้นมานะเรา call อยู่สองสามเรื่องนี้ เรื่องที่ สาม ก็คือ valuation เมื่อเทียบกับกลุ่มว่าควรจะเทรดควรจะเป็นหุ้นของการเทรดพรีเมียมล่าสุดเมื่อกี้เลยนะครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา นะครับต้องบอกว่าเอ่อ เอ่อต้องบอกว่างบของตัวพระรามเก้าเมื่อสักครู่ออกมาแล้วนะครับเอ่อตัวพระรามเก้าเนี่ยนะครับรายงานงบออกมา New High นะครับสูงกว่าที่คาดการไว้ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับโดยกำไรของตัวพระรามเก้าออกมาสูงถึงสองร้อยแปดล้านมากกว่าที่เราคาด ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และมากกว่าที่ตลาดคาดไว้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลักๆเลยดีเกือบทุกบรรทัดนะครับเอารายได้ก่อนนะตัวทีแล้วก็กำไรที่เราทำไว้เนี่ยเติบโตห้ากำไรที่ออกมาเนี่ย บวก ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ Q on Q บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ year on year ไอ้ตัวที่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ Q on Q สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ year on year หลักๆมาจาก margin ดีมากนะครับโดยเบื้องต้นเนี่ยนะครับรายได้นะครับของเมื่อกี้คือกำไรนะรายได้ก็ทำ record high นะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง พันล้านบาทบวก สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับในเชิงของ Q นะครับโดยรายได้ ไอ พี ดี โดยเฉพาะต่างชาติบวกขึ้นมาสูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Q on Q ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ year on year เรียกง่ายๆครับ ไอ พี ดี ที่เป็นตัว margin สูงก็โตดีมากและโตดีกว่า โอ พี ดี ด้วยนะครับเรียกง่ายๆคือโตดีกันหมดเลยนะครับรายได้ของคนต่างประเทศนะครับรายได้ของคนไข้ต่างประเทศก็ทำสถิติ Record High ที่ สองร้อยสิบหก ล้านบาทคิดเป็น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวมนะครับขึ้นจาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาเป็น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะอย่างที่ผมบอกไปคือเฮ้ยคุณลองดูที่ผมเคยมีการตั้งข้อสมมติฐานไว้ว่าเฮ้ยโรงพยาบาลบางโรงเนี่ยรายได้ของคนต่างชาติ drop หรือเปล่าแล้วโผล่ที่โรงพยาบาลไหนหรือเปล่าอันนี้ผมตั้งสมมติฐานเป็น guesstimate นะผมไม่ได้บอกเป็น fact นะแต่ผมอ่าน report after fact ให้กับทุกคนฟังกันนะครับแล้วก็ไม่ใช่เพียงแค่รายได้ของคนต่างชาติรายได้คนไทยก็เป็น record high ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นผมถึงบอกไงว่าดีทุกบรรทัดรายได้ต่างประเทศ ไอ พี ดี ดี โอ พี ดี ดี ต่างประเทศดีในประเทศดี นะครับแล้วก็ เอส จี แอนด์ เอ นะครับอ่าอันแต่ว่าอันนี้ เอส จี แอนด์ เอ ก็บวกขึ้นมาประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับที่เป็นประมาณสัก สิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เพิ่มขึ้นจาก สิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าไอตัว top line มันกลบตัว เอส จี แอนด์ เอ เกือบหมดนะครับสุดท้ายแล้วธีมที่เรา call ไว้ความฝันที่เรา call ไว้มาแล้วนะครับพอเวลากำไรดีรายได้ดีนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปคือมันไม่ต้องลงทุน CAPEX Cycle เหมือนโรงพยาบาลอื่นๆล่าสุดครับมีการประกาศจ่ายเงินปันผลระหว่างกาล ศูนย์จุดหนึ่งห้า ซึ่งจะ เอ็กซ์ ดี ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนซึ่งเป็นการซึ่งคิดเป็นอัตราการจ่ายผลสูงถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ และเป็นการจ่ายปันผลระหว่างกาลครั้งแรกนับตั้งแต่พระรามเก้าเข้าตลาด จะมีการประชุมนักวิเคราะห์ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้ เก้าโมงครึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าใครที่ถือทำกำไรกันมา สิบแปด สิบเก้า บาทผมว่า let profit run ต่อนะครับแล้วก็วันนี้ผมก็คิดว่าเอ่อผมคิดผมคิดอย่างนี้แล้วกันนะผมไม่แน่ใจว่าตลาดหุ้นจะตอบรับกับเขายังไงนะนะครับบางคนบอกว่าเฮ้ยอาจจะ sell on fact หรือเปล่าหรือว่าเฮ้ยลุยยี่สิบห้าบาทเลยไหมแต่ผมใช้คำว่าตัวนี้เป็นหุ้นตัวหนึ่งเลยนะครับที่ผมใช้คำว่าไม่ได้เหมาะกับการ trading แต่ผมใช้คำว่าลงแล้วเป็น buy and hold นะครับแนวรับอยู่บริเวณประมาณ ยี่สิบสามบาทเก้าสิบ นะครับลุ้น new high ที่ ยี่สิบห้าบาทห้าสิบ นะราคาตรงนี้นะครับก็เป็นหุ้นขนาดกลางตัวที่สองตัวแรกเราบอกไปแล้วนะศรีตรังถ้าคนเข้าใจผิดจากงบศรีตรังโกลฟเป็นโอกาสในการซื้อศรีตรังตัวที่สองก็คือตัวพระรามเก้า นะครับนี่ก็จะเป็นหุ้นที่ เราฝากไว้ในระยะสั้นๆตรงนี้นะครับ